อ่ะก็ปูผ้าเรียบร้อยครับ โดยฝีมือ คนเดิม ฝีมือน้องแอมปูผ้า อันเนี้ยผ้าผ้าที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยเป็น เรียกว่าลายสองแต่ว่ามันจะเป็นริ้วๆอ่ะ คือที่ ที่ฝากระโปรงมันบุบมันชำรุด ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวรอลงเรซิน นะครับก็มองไกลๆก็โอเคอยู่ อ่าผ้าจะเป็นริ้วๆอ่ะ คือถ้าถ้าอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดถ้าผ้ามันเรียบไปเลยเนี่ยมันก็จะ มันก็จะไม่เหมือนคาร์บอนอะ อะไรเงี้ยมันจะต้องแบบโชว์ริ้วโชว์อะไรหน่อย อ่ะโอเคเดี๋ยวลงเรซิน อ่ะต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี หนึ่งตอนนี้เป็น อี พี สองละกันนะครับก็หลังจาก ปูผ้าไปแล้วนะครับแล้วก็ราด เรซินไปแล้ว นะฮะสองรอบสามรอบแล้วก็จะได้ประมาณนี้ มันจะมีเนื้อสีที่มันเป็น เม็ดเม็ดอะอยู่ด้านในอะคือผิวโลหะผมมันเป็นสนิมมากอะมันก็เลยแบบว่าเนี่ย เป็นเม็ดเม็ดเม็ดแล้วมันมันมันแก้ไม่หายมันเจียไม่ไหวจริงๆก็เลยตัดสินใจปูเลยแล้วกันแล้วก็ ราดเรซินไปแล้วเดี๋ยว รอดูตอน ตอนเก็บผิวตอนอะไรอีกทีนึงนะครับจะเป็นลักษณะนี้เริ่มขึ้นเงา อันนี้รอบรอบเท่าไหร่รอบสามมั้งรอบสามเริ่มขึ้นเงาแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ก็เสร็จแล้วนะครับ ฝากระโปรงแต่ว่าผมยังไม่ได้ขัดเพราะว่า มันไม่มีเวลาจริงๆก็คือจริงๆอันนี้ต้องมาต้องมาขัด ปรับผิวใหม่นะครับแล้วก็ปัดเงาอีกรอบหนึ่งอันนี้คือพ่นแลกเกอร์ไปก่อนเอ่อแล้วก็มันจะมีพวกรอยแบบว่าที่เป็นเนี่ยเนี่ยรอยอย่างเงี้ยครับก็คือจากจากฝาที่มันมันผุอ่ะมันผุแล้วมันพองขึ้นมา คือเนื้อเหล็กอะนะครับผมไม่มีสีโป๊ก็เลยเอาก็เลยปูปูไปเลยละกันแบบนั้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ราดเรซินไปเจ็ดรอบนะฮะเจ็ดรอบก็หลายวันเหมือนกัน แล้วก็คือผมวิ่งไปไหนไม่ได้เพราะว่าใช้ใช้รถคันนี้ทำงานด้วยนะครับก็ก็คือวิ่งซื้อของคือใช้แบบปกติเลยก็เลยจำจำเป็นที่จะต้องใส่ฝาไปก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆก่อนเอาไว้ว่างๆจริงๆก็คิดว่าชาตินี้ก็คงไม่ได้ว่างหรอก อ่าอันนี้พ่นแลกเกอร์แล้วไม่ได้ปรับผิวไม่ได้อะไรก็คือใส่เลย เนี่ยนะครับก็จะเป็นสภาพนี้ อ่า ความข้อดีของคาร์บอนแท้ๆกับ กับพวกฟิล์มลอยน้ำหรือ หรือสติกเกอร์เนี่ยมันจะต่างกันแบบนี้ สมมุติเรามองมุมนี้ เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยผมลองเปลี่ยนมุมให้ดู เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เนี่ยความเหลือบของมันเนี่ยนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มองมุมหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งมองมุมหนึ่งจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับเห็นความเหลือบไหม เนี่ยฮะ อันนี้คือคาร์บอนแท้ กับ กับงานฟิล์มซึ่งมันมันมันเป็นแบบนี้ไม่ได้ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีก อีกแบบหนึ่งเลย เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ มุมเปลี่ยน อ่า สีเปลี่ยนความเหลือบมันเปลี่ยนอันนี้เป็นผ้าอิตาลีนะ แล้วก็มันจะเหลือบเหลือบ มันจะไม่ไม่ใช่แบบว่าลายสองเรียบทีเดียวเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คืออิตาลีอะครับ แล้วก็มันจะออกเหลือบเหลือบทองทองนิดนึง เนี่ยนะครับก็โอเคเป็นอันจบ เสร็จสิ้นพิธีเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆแล้วค่อยค่อยปัดเงาอีกทีนึงอันนี้พ่นแลกเกอร์แลกเกอร์ยังไม่ทันแห้งดีก็ใส่ฝาแล้วเพราะว่ามันรถต้องใช้อ่ะผมไปไหนไม่ได้เลยอ่ะคือแบบว่า ซื้อกับข้าวใกล้ๆบ้านแล้วคนก็มองกันแบบว่าเฮ้ยมึงอะไรบ้างวะเนี่ยแบบ รถมึงอะไรวะอะไรเงี้ย ก็เหมือนว่าเปิดฝาวิ่งอ่ะมันมันมันทนไม่ไหวจริงๆก็เลยจริงๆมันต้องปรับอีกประมาณ ขัดเงา ขัดปรับผิววันหนึ่งแล้วก็เพราะว่าชิ้นมันใหญ่อะนะครับปรับผิววันหนึ่งแล้วก็ ขัดหยาบอ่าไล่เบอร์พันพันห้าสองพัน อย่างละสามเที่ยวก็คือเอาเบอร์พันปรับผิวก่อนเอาเบอร์พันห้าลบรอย ลบรอยสักสามรอบ แล้วก็เอาสองพันลบรอยพันห้า อีกสามรอบนะครับ แล้วค่อยมาปัดเงาปัดเงาก็ ก็ขัดหยาบสี่รอบ ขัดละเอียดอีก สี่รอบ ขัดเงานะครับขัดหยาบสี่รอบขัดเงาอีกสี่รอบก็พอดีแหละ อีกสามวันพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปอยุธยาด้วยอะไรด้วยแล้วก็ มันไม่ได้จริงๆก็เลยก็ต้องทำไปก่อนนะฮะใส่ไปก่อนก็เป็นอันจบคลิป ep สองนะครับสำหรับหุ้มฝาคาร์บอน ยังไงฝากกดติดตามเพิ่มเติมนะครับถ้ามีรีวิวมีอะไรยังไงก็ บอกได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะเอา เอส พันมา ใช้งานอีกคันหนึ่ง นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Bike Thailand Channel ครับ